เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์ได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวเน็ตและสื่อมวลชนก่อนที่เราจะลงลึกลงเอยลงไปในความลึกของเรื่องนี้ พวกเราได้รับข่าวว่า นาธาน ลอว์ นักเคลื่อนไหวฮ่องกงที่มีชื่อเสียงได้ถูกปฏิเสธในการเข้าประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นความเสียหายต่อผลประโยชน์แห่งชาติของสิงคโปร์อย่างไรก็ตามมีเหตุผลที่อยู่ซ่อนอยู่ข้างๆที่เป็นเหตุผลให้เกิดความเสียหายนี้ การปฏิเสธนี้ไม่ใช่ครั้งแรกและมีเหตุผลที่อยู่ซ่อนอยู่ รัฐบาลสิงคโปร์ได้ปฏิเสธการเข้าประเทศของนาธาน ลอว์นักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยชาวฮ่องกงที่ลี้ภัยอยู่ในสหราชอาณาจักรแม้ว่าเขาจะได้รับอนุมัติวีซ่าและก็ตามโดยการตรวจสอบต่างๆทางการระบุว่าการปรากฏตัวของลอว์ไม่เป็นไปเพื่อผลประโยชน์แห่งชาติของสิงคโปร์ซึ่งเป็นเหตุผลที่เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายต่อผลประโยชน์แห่งชาติ นาธาน ลอว์เปิดเผยว่าเขาเดินทางถึงสิงคโปร์เพื่อเข้าร่วมการประชุมลับที่จัดขึ้นเฉพาะผู้ได้รับเชิญแต่ถูกกักตัวที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองหลายชั่วโมงก่อนถูกส่งตัวกลับทันที นายลอถูกนำตัวขึ้นเครื่องบินเที่ยวแรกสุดกลับไปยังซานฟรานซิสโกซึ่งเป็นจุดที่เขาเดินทางออกมาก่อนหน้านี้ กระทรวงมหาดไทยสิงคโปร์ชี้แจงต่อสื่อว่าผู้ถือวีซ่ายังคงต้องผ่านการตรวจสอบเมื่อเข้าสู่ประเทศ และในกรณีนี้ลอถูกส่งไปตรวจสอบด้านตรวจคนเข้าเมืองและความมั่นคงเพิ่มเติมก่อนที่เจ้าหน้าที่จะตัดสินใจไม่อนุญาตให้เข้าประเทศทั้งยังย้ำว่าสิงคโปร์มีจุดยืนชัดเจนในการไม่ยอมให้การเมืองต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งเป็นการตัดสินใจที่มีเหตุผลและมีการตรวจสอบอย่างละเอียด แต่ลอกล่าวว่าตนเชื่อว่าการถูกปฏิเสธครั้งนี้มีเหตุผลทางการเมืองและไม่แน่ใจว่ามีแรงกดดันจากจีนหรือไม่โดยเขาย้ำว่าได้ยื่นขอวีซ่าแบบเข้าออกครั้งเดียวล่วงหน้า3 สัปดาห์และได้รับการอนุมัติแล้วแต่ไม่ได้รับการสอบถามหรือให้เหตุผลใดๆจากเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าของการตัดสินใจ ด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวว่าแต่ละประเทศมีสิทธิกำหนดกฎเกณฑ์การเข้าออกของตนเองและเรียกลอว่าเป็นผู้ก่อกวนที่ต่อต้านจีนและต่อต้านฮ่องกงซึ่งถูกตำรวจฮ่องกงขึ้นบัญชีดำอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ลอเป็นหนึ่งในแกนนำการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยที่มีชื่อเสียงที่สุดในฮ่องกงโดยเขาหลบหนีออกนอกประเทศในปี 2020 หลังจากจีนบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติและได้รับสถานะผู้ลี้ภัยในสหราชอาณาจักรในปี 2021 ปัจจุบันทางการฮ่องกงเสนอรางวัลกว่า1 ล้านดอลลาร์ฮ่องกงสำหรับข้อมูลนำไปสู่การจับกุมเขาและนักกิจกรรมคนอื่นๆแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สิงคโปร์ดำเนินมาตรการเกี่ยวกับนักกิจกรรมฮ่องกงก่อนหน้านี้ในปี 2019 รัฐบาลสิงคโปร์เคยสั่งปรับนักเคลื่อนไหวท้องถิ่นที่จัดเวทีออนไลน์โดยมีโจชัวหว่องนักเคลื่อนไหวชื่อดังจากฮ่องกงเข้าร่วมผ่านวิดีโอคอล และนี่เป็นความเสียหายที่ไม่ใช่ครั้งแรกและมีเหตุผลที่อยู่ซ่อนอยู่ทำให้เราเกิดคำถามว่าการปฏิเสธนี้มีเหตุผลอะไรมีแรงกดดันมาจากที่ไหน และมีผลกระทบต่อผลประโยชน์แห่งชาติอย่างไรทำให้เราเกิดความสงสัยว่ามีแรงกดดันมาจากจีนอยู่หรือไม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถเป็นเหตุให้เกิดความต่างความคิดและความคิดเห็นต่างๆที่เกิดขึ้นได้ แต่ละประเทศมีสิทธิกำหนดกฎเกณฑ์การเข้าออกของตนเองและมีเหตุผลที่อยู่ซ่อนอยู่ และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามารถเป็นเหตุให้เกิดความต่างความคิดและความคิดเห็นต่างๆที่เกิดขึ้นได้ทำให้เราเกิดคำถามว่าคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้คุณเห็นว่ามีเหตุผลอะไรในการปฏิเสธนี้มีแรงกดดันมาจากที่ไหนและมีผลกระทบต่อผลประโยชน์แห่งชาติอย่างไร ทำให้เราเกิดความสงสัยว่ามีแรงกดดันมาจากจีนอยู่หรือไม่ที่มา BBC https://www.bbc.com/news/articles/c8w1r11y30o